จ้ะป้าจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินใส่เสื้อแดงแรงกว่าใครเลยนะ สีแดงแรง สีแดงแรงกว่าใคร อันนี้ยายพินจะมาแนะนำบอนต้นหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เขาชื่อ พันดาวจ้ะ เห็นไหม บอนตัวนี้จะคล้ายกันจ้ะพันดาว ปินรัตแล้วก็หงสุวรรณเนี่ยจะคล้ายๆกันลักษณะ ความสวยงาม เห็นไหมจ๊ะ ก็ไม่ถือว่าหายากมากจ้ะ แต่ไปก็เป็นบอนเก่าอยู่ ไม่ได้มาแนะนำบอนอย่างเดียวนะวันนี้จะมา ทดลองใหม่ให้ดูอีกจ้ะ อันนี้ไก่ Heart to Heart เห็นไหม ไอหยอดไปตามไอหยอดกลับบ้านเมื่อกี้เนี่ย เข้ากับใบหน้าไหมเนี่ยอันนี้ Heart to Heart จะเหมือนไก่ตัวงามนะ แต่เขามีกระดูกสีชมพูจ้ะ คล้ายกันสวยงามมากจ้ะ อันนี้ยายพินจะมาทดลองให้ดูวันนั้นยายพินสั่งบอนอันนี้มา เกาะเกร็ดจำได้ไหมเขี้ยวเกาะเกร็ดอะแล้วยายพินลองเพาะแล้วเขา งอกดีมากเลยจ้ะ อากาศเหมือนฝนจะตก งอกยายพินเพาะเมื่อวันที่6อะวันนี้ยายพินไปดูเนาะวันนี้วันที่17 18อะ น้องเขางอกขึ้นมาแล้วอะจ้ะหน่อแท้งหน่อแล้วแต่ยังไม่มีรากจ้ะ สูตรของยายพินเลยที่ยายพินเพาะวันนั้นเนี่ยจ้ะ เกาะเกร็ดเป็นบอนแพงยายพินก็เลยเขาแพงเดี๋ยวทำให้ดีหน่อย อันนี้ยายพินก็เลยลองมาทดลองบอนของยายพินมั่ง ถามว่าทำไมมาถ่ายถ้าใกล้มืดเลยยายพินจะเลี้ยงบอนตอนกลางคืนจ้ะผ่าบอนอะ ผ่าเย็นๆแล้วก็เลี้ยงใกล้ๆมืดจ้ะ อันนี้หินภูเขาไฟนะถ้าเป็นเบอร์1ก็ดีที่สุดจ้ะอันนี้พอดีวันนั้นซื้อแต่เบอร์2มาเนาะมันใหญ่ไปหน่อยนึง และอันนี้หินอิฐก่อสร้างอะจ้ะ ทุกอย่างนี่ล้างให้สะอาดล้างจนน้ำใสแจ้วเลยนะใสมันหน้ายายพินป่ะเออไม่ใช่หน้าแกดำปีเลย ล้างให้ใสน้ำใสกิ๊กเลยจ้ะให้หมดเชื้อโรคเลยจ้ะ ใส่ไปเยอะๆแบบเนี้ย แล้วอันนี้ <laughs> ฮ่า ของใหม่จ้ะของใหม่วันนั้นซื้อมาใหม่อันนี้สเปคน้ำมอสสเปคน้ำมอสอะไรก็ไม่รู้สาหร่ายอเมซอนนะสาหร่ายต่างประเทศอะสาหร่ายแห้งอะเอามาแช่น้ำยาเร่งรากไว้นะแล้วก็มาบีบ บีบพอหมาดจ้ะไม่ต้องแห้งมาก นี่เพราะวันนั้นยายพินเพาะเกาะเกร็ดเขาที่สั่งเกาะเกร็ดเขามีสาหร่ายใส่มาด้วยเออให้เขางอกไวนะเดี๋ยววันนี้เรามาทดลองกันนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า เพราะว่ายายพินนี่ทดลองทุกอย่างแหละ อยากทำอะไรก็ทำอยากทดลองอะไรก็ทดลอง ผ่าเยอะ หลอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนับไม่ทันเป็นกอง สูตรของยายพินน่ะ ต้องใส่สาหร่ายให้เต็มๆนะจ๊ะเยอะเต็มเยอะเต็ม เยอะเต็มเยอะเต็มเยอะสมบูรณ์เยอะสมบูรณ์หลานยายพินจะบอกอย่างนี้จ้ะถ้ามีเยอะๆอ่ะหลานยายพินจะบอกว่าเยอะสมบูรณ์เยอะสมบูรณ์ คุณยายขามันเยอะเต็มมันเยอะเต็มเยอะสมบูรณ์เยอะสมบูรณ์ใช่ไหมลูก ลูกจ๋า มันยังไงนะบอกให้ยายฟังซิ มันเยอะเต็มเยอะสมบูรณ์ยังไงนะที่หนูบอกยายอ่ะ เยอะมาก ไอหยอดกลับมาแล้ว ที่ว่า ไอเดียมืดเนี่ยเพราะว่าไปตามจับไอหยอดกลับมา พอจับกลับมาถึงบ้านเสร็จแล้วไอหยอดก็วิ่งไปอีกก็เลยไม่ได้ไปจับรอบสอง ก็ฉันไปขับกลับมาเมื่อกี้เนี้ยมันหนีมันตามพ่อมันไปทำนาเนี่ย เห็นไหม เลี้ยงให้เยอะเต็มเยอะสมบูรณ์แบบเนี้ยเนี่ยเสร็จแล้วก็นี่เลยจ้ะ มาวันก่อนเนี่ยเลี้ยงซื้อกอกเกตมาแพงไงก็เลยเลี้ยงแบบเนี้ยใส่สเปกน้ำมอสเหรอ เรียกยากจริงๆเลยเนี่ยแล้วก็เลี้ยงอย่างเงี้ยจ้ะ บอสนี่ทาปูนแดงแห้งแล้วนะจ๊ะแล้วเราก็เลี้ยงอย่างเงี้ย เลี้ยงเนี่ยเอาด้านผิวเนี่ยลง ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เน่าก็เกินไปแล้วมั้งแกยายพิน เขาผ่ากันถ้าหัวไม่ขีดแกผ่าถ้าหัวนิ้วโป้มือถ้าหัวไฟแช็กอะ เขาผ่ากันถ้าหัวไม่ขีดยังไม่เน่าแกผ่าชิ้นขนาดนี้เน่าก็เกินไปแล้ว แต่บางสูตรบอกว่าเอาเปลือกออกให้หมด เอาเปลือกออกให้หมดแล้วจะลดการเน่าเนี่ยเปลือกเอาเนื้อออกให้หมดจะลดการเน่าพูดผิดแล้ว เอาเปลือกทิ้งแล้วก็โอ้โห หมดราคาเลย เอาเนื้อทิ้งด่ะเอาแต่เปลือกไว้จับเขาปาดเนื้อทิ้งเยอะเขาบอกจะทำให้ไม่เน่าแต่จากที่ยายพินเพาะมาอันไหนมีเปลือกน้อยเวลาเขาขึ้นมาแล้ว หน่อจะเล็กจ้ะอันนี้คือไส้มันนะไม่มีเปลือกยายพินก็เก็บแยกไว้ ไส้มันก็ขึ้นนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวจะเอ๊ะไอ้ไหนมีไส้โยนทิ้งไม่ใช่ไส้ก็ขึ้นจ้ะ แต่ขึ้นช้า เรียงไปเลยแบบเนี้ย นะ น้องชาย อ๋อมาเอารถไปไงต่อไง
เอาเตอร์ อะไร ถ่ายวิดีโออยู่ไม่เป็นไรไม่มีอะไร
คิดถึงคิดถึง
ตามกันเต้นด้วย ตอนนึงถ่ายอยู่
น้องชายและน้องชายยายพินมาเอารถ <laughs> นี่จ้ะ เนี่ย หัวจุกมันเนี่ย คว่ำต้องคว่ำลงนี้นะ เราไม่คว่ำจะไม่ค่อยงอกจ้ะ จ้ะ เลี้ยงไปเลย เลี้ยงให้แบบเยอะเต็มเยอะเต็มเลี้ยงให้แน่นๆไปเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวจ้ะ อันนี้สูตรใหม่ของยายพินนะ อีก10 วันมาเจอกันจ้ะ ว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า ทดลองแบบใหม่ เนี่ยเห็นไหม ป้าจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า สุด แต่อันเนี้ยชิ้นบอนเนี่ยเราต้องล้างให้สะอาดนะ ล้างให้สะอาดสะเอี่ยมสะอ่องเลยอะ ล้างไม่ให้มียางเลยอะ มาเดี๋ยวยุงกัด อ่ะ เดี๋ยวยายพินขอเรียงไปเรื่อยๆก่อน ทำตอนมืดๆอย่างเงี้ยดีจ้ะ
ยุงกัดได้รีบทำ
ยุงกัดจะได้รีบทำเร็วๆ ถ้าเรานั่งทำแบบ
ตัดไม้ตอนเย็นดีกว่านะแม่
ฮะ อันเนี้ยถ้าเราตัดเช้าทำเช้าอ่ะยายพินไม่ค่อยชอบผ่าบอนตอนเช้าจ้ะ
อากาศจะร้อน
อ๋อเพราะอากาศมันร้อนทำเย็นๆใกล้ๆมืดอย่างเงี้ยเดี๋ยวยุงมันจะกัดแล้วเราก็จะรีบทำยุกยิกยุกยิกยุกยิกแล้วก็จะเสร็จไวจ้ะ ฮะ ตัดสินใจเร็วตัดสินใจเด็ดขาดป๊อตเลยลูกชายยายพินแซวอยู่ <laughs> ก็ถึงบอกให้ยายพินทำงานทุกวันทั้งวัน มา
เราอยู่โรงงานโรงงานเขาเข้า7 โมงเช้าได้1 ทุ่ม
นี่โรงงานยายพินไง เรียงไปเดี๋ยวยายพินขอเรียงบอนต่อนะจ๊ะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
ต้นอะไรอะแม่
ไหน
ใบเขียวๆเขาดูขาวอะ
ไอ้โพน้ำโพเงินไงเนี่ยอีเนี้ยสวยเนี่ยเอาไอ้นี่หยิบใบสีชมพูมาให้ดูอะ ปะไอเนี่ย นาลีบุรพาลูกยังไม่ขึ้นมาหยิบมาให้ดูหน่อยสิอวดเพื่อนหน่อยสิ
โอ้ได้ก็ดูหลานเนี่ยพายหลาน
โอ้โหดูหลานไอ้หยอดมันรักพ่อมันเนอะมาหยิบนาลีบุรพาไหมหน่อยใช้หยอดหยิบมาให้ยายหน่อยสิ
แดงคล้ายหนุมานเนี่ยนะ
จ้ะ มีใบเดียวอะผ่าไว้อยู่
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละ นาลีบุรพา แต่เขาบอกนาลีบุรพาเป็นบอนป้ายยายพินได้มาก็ยังไม่เห็นป้ายนะฮะ
อ๋อป้ายเขียวไง
ป้ายเขียวไง แต่ก็สวยอยู่นะเนี่ย ต้นลูกยังไม่เห็นเลยหน่ออะผ่าแม่ไว้ ฮะ สวยมากเหมือนฮกหลง ลูกยายพินว่าซะเสียหายเลย ไม่ใช่ฮกหลง นาลีบูรพาเนี่ย ซื้อมาอยู่แต่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ารายการชื่อ
นาลีลำพึง
<laughs> ลูกยายพินบอกว่าถ้าไม่ใช่นาลีบูรพาก็เป็นนาลีลำพึงเพราะโดนตุ่นมา ก็ชื่อนายโชตอะยายพินซื้อนายโชต กี่ต้นเกือบ10 ต้นไม่เหมือนกันสักต้นหนึ่งอะจ้ะ ยังไงขอจบคลิปนี้ก่อนละ